เอามาแล้วนะครับสำหรับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวรุ่น เอส วี ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม สีเทามือเดียวคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับน่าใช้งานมากๆใครที่ชอบรถไซส์เล็กแต่แรงนะครับแนะนำเลยครับ Honda City พัน Turbo คันนี้นี่ไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับภายในสวยๆกิ๊บๆเบาะหนัง Airbag สี่ จุดเลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะทุกอาชีพสามารถออกได้หมดเลยสำหรับคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ แปดพัน เท่านั้นเองนะครับใครสนใจติดตามรายละเอียดเต็มๆในคลิปนี้ได้เลยบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์วันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ดรถผ่อนถูกและมีรถสวยน่าใช้เข้ามาแนะนำครับสำหรับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ครับคันนี้เป็นตัวรุ่น เอส วี Long Top นะครับออกห้างป้ายแดงมือเดียวเลยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ด้วยนะคันนี้สีเทาดำครับลงล้อจัดทรงมาให้แล้วนะสวยๆแบบนี้มีคันเดียวห้ามพลาดเลยนะครับใครที่หาอยู่นะคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์ สี่หมื่น โลและราคาหายจากป้ายแดงไปถึง สองแสนกว่าบาทนะป้ายแดงนี่ หกแสน เกือบ เจ็ดแสน แต่ตอนนี้ไม่ถึง ห้าแสน ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยสำหรับตัวรุ่นนี้และบอกเลยว่าคันนี้รถสภาพเดิมสีเดิมทุกจุดน่าใช้งานมากๆนะครับอันนี้มีการตรวจสอบตัวรถแล้วนะครับใครสนใจนะบอกเลยว่าทุกอาชีพออกรถได้หมดและที่สำคัญรถของเรานะครับมีการตรวจสอบคุณภาพตัวรถด้วยนะมากถึงสองร้อยกว่ารายการนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำปล่อยรถให้ลูกค้าเรามีการตรวจตรวจรถตลอดนะนั่นหมายความว่าได้รถที่ผ่านมาตรฐานรถมือสองจากญี่ปุ่นและเยอรมนีแน่นอนนะใครสนใจจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้เลยแปดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะรถปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่ายังใหม่และน่าใช้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ซิตี้พันเทอร์โบมือสองคันนี้สภาพจะเป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่ผมเดินดูรายละเอียดรอบๆตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่ายังคงน่าใช้อยู่เพราะโดยส่วนตัวผมก็ใช้งานอยู่ขับขี่สนุกครับ feeling ดีนะขับเดิมๆก็สนุกอัตราเร่งดีไปจัดทรงก็ดูเท่ดูหล่อเลยสำหรับที่ใครชอบรถแบบว่าเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับขนาดกระทัดรัดแต่แรงนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าแรงพอตัวนะอ่ะมาดูกันนะครับโดยสเปคของเขานะครับจะได้ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับไฟตัดหมอกอันนี้ใส่เพิ่มเติมมาให้นะแล้วก็ไปใส่กระจังหน้าสีดำนะครับเพราะว่าโดยตัวรุ่น standard เขาเนี่ยจะเป็นโครเมียม นะครับแต่นี่คือเป็นของของเดิมของศูนย์โรงงานมาแน่นอนนะดูจาก part แล้วนะครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กมาด้วยนะแม็กดำครับคันนี้สวยๆแบบนี้เลยแม็กดำยางปียี่สิบสี่มาด้วยนะโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มดูเหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนมาเพิ่งจะมีการเปลี่ยนเพิ่งไปลงล้อมานะครับแม็กยังสวยหล่ออยู่แล้วก็ได้ดิสหน้าดัมหลัง นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีกระจกติดฟิล์มเข้มมาเลยนะครับแล้วก็กระจกเป็น part เดิมโรงงานนะครับอันนี้คือไม่ได้มีการเปลี่ยนการแก้แต่อย่างใดนะครับคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์นะครับตัวหลังคานะครับนี่หลังคา ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับรวมไปถึงมีเสาวิทยุเป็นแบบคีบฉลามมาแบบนี้นะครับแล้วไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้ครบไฟท้าย แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ท้ายทำงานคู่กับตัวกล้องมองหลัง เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มนะ อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับ น่าใช้นะครับ นั่งไปเที่ยวใกล้ๆได้หมด สี่ ท่านนะ นั่งในโดยสาร สี่ คนนะ ผมบอกเลยว่านั่งสบายอัตราเร่งดีไม่อืด ขนของโหลดเต็ม max รถก็ไม่ไม่มีอืดนะ แต่ผมแนะนำนะว่าให้เติมถ้าเราจะบรรทุกแล้วขนคนนะ คันนี้ให้เติม เก้าสิบห้า โดยส่วนตัวนะ เติมน้ำมัน เก้าสิบห้า อัตราเร่งจะดีนะครับ ถ้าเราใช้งานคนเดียวหรือ สอง คนไม่ได้บรรทุกเยอะ วิ่งในเมือง อี ยี่สิบ ได้อยู่ แต่ถ้าออกทางไกลเติม เก้าสิบห้า ดีที่สุดนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับสมรรถนะรถแน่นอน เพราะว่าคันนี้นะครับ บอกเลยว่าออกเดิมๆมานะ ลองกดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทำได้ครับ คันนี้นะ บอกเลยว่าแรงมากนะครับนะครับ น่าใช้ น่าใช้ feeling การใช้รถดีนะสำหรับตัวนี้นะ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ คันนี้ยังอยู่ยังว่างรถเพิ่งเข้าร้านมาโทรหาผมโดยตรง แอดไลน์ตาม ไอ ดี ด้านล่าง โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ อ่ะ มาดูกันต่อสภาพตัวรถนะครับ พอเรามาดูใกล้ๆนะ ตัวไฟท้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยการแตกการร้าวแต่อย่างใดนะครับ รวมไปถึงตัวกันชนนะครับ ที่ผมบอกมีเซ็นเซอร์มาอันนี้ก็ของเดิมครับ ของเดิมๆโรงงานนะครับ แม็กสวยนะครับ มือจับโครเมียมติดฟิล์มรอบคัน รถไม่มีริ้วรอยมาเลยนะ รถไม่มีริ้วรอยมาเลยนะครับ ดูเลยนะครับ สภาพเนียนมากนะครับ และได้กุญแจแบบ Smart Keyless Entry มาด้วยนะ ได้กุญแจแบบ Smart Keyless Entry ส่วนภายในนะครับ ได้เป็นโทนสีดำ เบาะดำ แอร์แบ็กสี่จุด คอนโซลหน้า เบาะคู่หน้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ ได้ Push Start Engine นะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมีมาให้นะครับ นี่คือออปชันที่ใช้งานนะ ก็ถือว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนนะฮะระบบที่เขาให้มาก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนไปนะ นี่เลขไมล์สี่หมื่นสามพัน ไมล์แท้ สี่หมื่นสามพัน มีโหมดเอ่อ A off นะครับ แล้วก็มีโหมดปลูกต้นไม้ด้วยประหยัดพลังงานนะครับ อ่า มีมาให้นะครับ จอทัชสกรีน จอทัชสกรีน กล้องมองหลังนะ ข้อดีของรถ Honda นะ เวลาเขาให้กล้องมองหลังมานะครับ เขาจะให้กล้องมาสามมุมมองแบบนี้ ถือว่าดีมากนะ มันมองง่ายนะ มันมองมองง่ายแล้วก็เลือกมุมมองได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ เชื่อมต่อตัว Apple CarPlay กับ Android Auto ได้เลย นี่มีช่องเสียบอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ช่องจ่ายไฟ Power Outlet และ แอร์เป็น Air Auto นะ แอร์เย็นด้วยคันนี้นะครับ บอกเลยว่า แอร์เย็นนะครับ เกียร์นะครับ อัตโนมัตินะครับ และได้กุญแจมาสองดอกด้วยนะครับ มีกุญแจสำรองนะครับ โอเคเลยนะครับ ส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ วัสดุถือว่าดี ดีพอสมควรเลยนะครับ ไม่กิ๊กก๊อกนะครับ บอกเลยว่า วัสดุที่ให้มาเนี่ยเรียบๆนะครับแต่ดูดีดูตัวเบาะนะครับหัวเบาะอะไรต่างๆนี่เบาะหนังมาพร้อมรูระบายอากาศนะครับ นั่งสบายนะครับบอกเลยว่าเวลานั่งเนี่ย feeling ทั้งคนนั่งและคนขับนะถือว่าโอเคถือว่านั่งสบายอยู่สำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ เบาะไม่เล็กมากนะครับทรงสปอร์ต นะครับเบาะไม่เล็กมากทรงสปอร์ตแล้วก็ตัวแผงประตูด้านในนะฝั่งคนขับนะครับแดชบอร์ดระบบ central lock กระจกนี่ออโต้แบบ one touch ฝั่งคนขับนะ บานเดียวนะครับ อันนี้คือบานเดียวเลย นะ บานเดียว ส่วนภายในนะครับ ดูเบาะนะครับเบาะด้านหลังนะ เบาะพับได้นะครับ และภายในกว้างนะครับนั่งสี่คนยืดขาได้ผมนั่งนะด้านหลังผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับตำแหน่งเบาะคนขับประมาณนี้ ที่นั่งยังเหลือ นะครับที่นั่งยังเหลือ อันนี้เบาะสามารถยก พับแบบนี้ได้เลย ทั้งสองทั้งสองข้างนะสามารถทำแบบนี้ได้หมด นะครับและที่สำคัญคันนี้ติดฟิล์มของ สาม เอ็ม มาด้วย อ่านี่เลยนะครับน่าใช้ครับใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับและต้องการเป็นรถที่สามารถบรรทุกของได้นะคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ด้วยตัวทรงรถที่ทันสมัยและการออกแบบดีไซน์ที่ดูสปอร์ตวัยรุ่นและลงตัวนะครับนี่ดูเลยพอเปิดเข้ามามีถาดท้ายนะครับ เบาะเนี่ยสามารถพับได้มีสลักพับเบาะอยู่แบบ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลยนะครับและถ้าเรามาดูโครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิม โครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอนนะครับ เดิมหมดครับคันนี้ นะ อารมณ์อะไหล่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหา นะครับอะไหล่มีแน่นอนนะครับคนใช้เยอะรุ่นนี้นะครับ ดูสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้เลย น่าใช้งานนะครับนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวรุ่น เอส วี คันนี้นะครับ ดูเลยนะครับ เก้าอี้ตัวเบาะตัวพรมอะไรต่างๆนะครับถือว่ารถไม่ช้ำนะรถอายุสองปีและตัวแผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้ครับเสา บี ฝั่งซ้ายนี่เองนะ โครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะครับโครงสร้างเดิมทุกจุด จุดแต้มสีอะไรต่างๆยังเห็นอยู่ชัดเจนสมบูรณ์มาก สมบูรณ์เลยนะครับ กระจกติดฟิล์ม สาม เอ็ม กระจกทุกบาน part เดิมโรงงานนะครับอ้อและคันนี้นะมี scuff plate มาให้จากศูนย์เลย มี scuff plate มาให้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับมีมาให้นะครับ อ่านะ ใครที่ชอบรถเล็กแต่อัตราเร่งดีนะครับ City พันเทอร์โบน่าใช้งานมากๆนะครับ บอกเลยว่าขับขี่บนท้องถนนมาเร่งทรงเร่งแซงขับทางไกลไม่เหนื่อยอย่างที่คิดนะครับอัตราเร่งดีถ้าเทียบกับตัวเครื่อง พันหก พันแปด นะครับผมบอกเลยว่า ใกล้เคียงกันอัตราเร่งดีนะครับช่วงต้นคันนี้อาจจะมีการหน่วงนิดนึงแต่ขับไปสักแป๊บหนึ่งนะครับพอรอบได้เติมได้เลย นะครับ เติมมาเติมมาอย่างเดียวแล้วขับสนุกแน่นอนนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ เบอร์นี้ติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์ส่วน ไอ ดี Line โอ เอ ที หก หก เจ็ด ติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน เท่านั้นเองทุกอาชีพนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงขึ้นมา เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำมาไหม มาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ คือต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะ การันตีเลยไม่มีการชนนะครับ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีเทอร์โบนะ เครื่องเล็กแต่มีเทอร์โบ บอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะครับ แต่ก็จะแลกมากับอัตราการบริโภคน้ำมันที่มากกว่าปกตินะครับ แต่ขับขี่สนุกครับนะ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบคันนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมใช้อยู่นะครับ รู้ feeling รถดี feeling ดีครับนะครับ แล้วก็ภายในห้องเครื่องนี่ถือว่าสภาพสมบูรณ์มาก เดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้นะ นี่นะครับ ตัวพวกตัวแท้งน้ำยาต่างๆ เพราะด้วยความที่เป็นตัวเทอร์โบ จะมีแท้งแยกออกมาแบบนี้สองแท้งนะครับ อันนี้คือปกติเลยสำหรับตัวรุ่นนี้ และเสียงเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ เป็นเสียงการทำงานปกติของเขานะ ไม่ใช่เสียงผิดปกติแต่อย่างใดนะ สายสายแฮชแบ็กรุ่นนี้เขาจะรู้กันดีนะครับ ระบบแอร์ทำทำงานปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับ ด้านในนี้จะจะเป็นตำแหน่งของอน้ำมันเบรก นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ สภาพสภาพดีมาก รถเดิม คันนี้รถเดิมเลยนะครับ กริบเลย นะ โครงสร้างทุกจุดตรงนี้บอกเลยว่าเดิมหมดนะครับ แบตเตอรี่ จี เอส แบตเตอรี่นะครับ กล่องฟิวส์กล่อง เอ บี เอส นะครับ โครงสร้างคานด้านข้างต่างๆ ตรงนี้เดิมหมด รวมไปถึงหัวน็อตนะครับ หัวน็อตอันนี้ก็เดิม อันนี้คือหัวน็อตของเดิมนะครับ หัวน็อตของเดิม นี่ หัวน็อตเดิม สติกเกอร์บาร์โค้ดยังเดิมอยู่ นะ โอเคเลยนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่ารายละเอียดเดิมๆหมด รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ น่าใช้มากนะครับสำหรับ City ตัวพันเทอร์โบหรือ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบตัว เอส วี รองท็อป ป้ายแดงนี่เกือบ เจ็ดแสน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และมาพร้อมเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โล บอกเลยว่ายังคุ้ม เพราะมี warranty ศูนย์เหลืออยู่ ที่สำคัญรถมือสองนะครับ ออกรถแบบไม่ใช้เงินออกรถได้เลย คันนี้จะผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆ ใครที่ชอบสไตล์แฮชแบ็กนะครับเป็นรถขนาดเล็กแต่อเนกประสงค์นะครับ ขับขี่ทั่วไปได้ ขับซิ่งได้ ผมพูดแบบนี้เลยนะครับ รีบติดต่อเข้ามาครับ มีคันเดียวที่เข้ามา ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดนะฮะ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างเนี่ยผมขึ้นไว้ให้นะ บอกเลยว่าคันนี้ใส่ล้อมาให้แล้ว ดูสวยมากๆ ดูเท่สุดๆ ตัวรุ่นนี้นะ City พันเทอร์โบ ใครหาอยู่ห้ามพลาด ออกได้ทุกอาชีพ เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เลย ช่องโอ๊ตรถผ่อนถูก จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ